สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็น คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับจาก CodingByAmp นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้คำสั่ง print เพื่อที่จะแสดงข้อความผ่านหน้าจอนะครับ การที่เราจะใช้คำสั่ง print เนี่ยเป็น basic เริ่มต้นนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้ไว้นะครับ ว่าเราจะ print อะไรแสดงข้อมูลอะไรนะครับ แสดงข้อมูลอย่างไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับก็อย่างเช่นคำสั่ง print นะครับ ผมจะ print คำว่า hello world นะครับ hello world hello world W O R L D คือในคำสั่ง print นะครับ ต้องมีวงเล็บนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Python 3.7.2 นะครับ ล่าสุดของ Python เนี่ยน่าจะเป็น 3.9 นะครับ ซึ่งมีตัวให้ติดตั้งเลยนะครับ สามารถที่เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ เป็น ตัว install แบบ executable install นะครับ หรือ web based install นะครับ อ่ะ ตัว Python ของผมเนี่ย ผมเปิด IDE ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง print นะครับ ในวงเล็บเนี่ย ถ้าเป็นตัวหนังสือนะครับ มันต้องมี double quote นะครับ เพื่อที่จะ อยู่ระหว่าง double quote ก็จะมี ตัวหนังสืออยู่ข้างในนะครับ แบบนี้นะครับ ผม print hello world นะครับ อันนี้ เป็นวิธีการแสดงข้อมูลผ่านหน้าจอเนาะ ผ่านตัว compile นะครับ ทีนี้ผมอยากจะ print ตัวเลขนะครับจะ print ยังไงนะครับ ผมก็ print นะครับ print สมมติว่าผม print 88 ผมสามารถที่จะใส่ 88 ได้เลยนะครับ แล้วก็ พิมพ์ออกมาเป็น 88 นะครับ ก็คือเป็นประเภทของตัวเลขนะครับ อีกตัวนึงนะครับ ผมอยากจะประกาศตัวแปรนะครับ การประกาศตัวแปรของ Python นะครับ ก็ ประกาศได้เลยนะครับ โดยใช้ตัวแปรเราตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างเช่น ผมจะประกาศเป็นประเภทของ string นะครับ string text นะครับ string string text 1 นะครับ string text 1 เนี่ย ผม ให้ string text 1 มีค่าเท่ากับ hello นะครับ แล้วก็ผม enter ลงมานะครับ ผมประกาศ string text 2 นะครับ เท่ากับ world นะครับ world เราจะใส่ quote หรือ double quote ก็ได้นะครับ ทีนี้ ผมจะ print ข้อมูลตัวแปร string text 1 string text 2เนี่ยเอามารวมกันนะครับ ให้มันเป็น hello world นะครับ สามารถทำได้โดยนะครับ ผม print นะครับ แล้วก็ print string text 1 นะครับ บวกนะครับ string text 2 นะครับ แล้วกด enter นะครับ ผมได้ hello world ซึ่งมันก็ต่อกันแล้วเรียบร้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะเคาะบรรทัดเราจะทำยังไงนะครับ ผมจะ print เหมือนเดิมนะครับ ผมจะให้มันเคาะบรรทัด space bar นะครับ ไม่ใช่เคาะบรรทัดเนาะเคาะบรรทัดก็คืออยู่คนละบรรทัด อันนี้ space bar นะ ระหว่างของ ข้อความนะครับ เว้นว่างระหว่างข้อความเนาะ บวกแล้วก็ ใส่ quote นะครับ สอง quote สองอันแบบนี้นะครับ แล้วก็ ระหว่างนี้แล้วก็เคาะทีหนึ่งให้มันว่างแบบนี้นะครับ ให้มีค่าว่างตรงกลางเนาะ แล้วก็ใส่ string text 2 นะครับ ทีนี้ hello world เนี่ยมันก็มี space bar ระหว่าง กลางของคำว่า hello world แล้วนะครับ อันนี้เป็น basic การเขียน Python นะครับ การแสดงข้อความนะครับ โดยใช้คำสั่ง print นะครับ โอเคสำหรับ คลิปวิดีโอสั้นๆวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง CodingByAmp นะครับ ได้ทำวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ